เรียนท่านนายอำเภอ ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านกำนัน ท่าน ผู้แทนท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหลายนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาตรวจเยี่ยมที่หนองสองห้องเนี่ยถือว่าโอกาสดีก็ได้มาเยี่ยม พวกเราด้วยเพราะยิ่งท่านนายอำเภอ ซึ่งก็เคยทำงานร่วมกันมาก่อนแล้ว นะครับเป็นคนมีความรู้ความสามารถเป็นคนตั้งใจ สรุปว่าเป็นคนขยันกันแล้วกันนะตั้งแต่เป็นจ่าจังหวัดนะอยู่กับผมสมัยผมเป็นปลัดจังหวัดเขาเป็นจ่าจังหวัดซึ่งเป็นคนหนึ่งที่ผมประทับใจในการทำงานได้ดีมาตลอดวันนี้หนองสองห้องโชคดีที่ได้นายอำเภอที่มีความขยันและก็ พยายามเรียนรู้อะไรอยู่ตลอดเวลานี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องชื่นชมและยินดีกับพวกเรานะครับ ในการมาตรวจวันนี้ ก็ เป็นการมาตรวจเพื่อติดตามหรือมานิเทศมาฟังว่าพวกเราเนี่ย มีปัญหามีข้ออุปสรรคอะไรบ้างอย่างไรมีอะไรข้อเสนอแนะสิ่งไหนที่ท่านได้แนะนำไปเนี่ย นะจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง วันนี้ การดำเนินงานในภาครัฐเนี่ยนะครับ เราผ่านปีงบประมาณ2558เนี่ยมา3 เดือนกว่า แต่เดือนมกรานี้ไม่ต้องนับแล้วนี่จะหมดเดือนละครึ่งเดือนก็ไปแล้ว นะเพราะฉะนั้น4 เดือนแรกเนี่ยวันนี้ในนโยบายของรัฐเนี่ยที่เขามอบหมายพวกเราได้ดำเนินการในฐานะพวกเราเป็นฝ่ายปฏิบัติเนี่ย มีปัญหาอะไรบ้างอะไรทำได้บ้างอะไรทำไม่ได้บ้างติดอะไรอย่างไรเนี่ยก็อยากจะมาฟังพวกเรา ส่วนใหญ่ผู้ตรวจแล้วเนี่ยก็เราจะมาตรวจงานในจังหวัดซึ่งก็เป็นการตรวจในเชิงฝ่ายอำนวยการซะมากกว่า แต่เดี๋ยวนี้การตรวจของสำนักงาน ผู้ตรวจราชการเนี่ยก็เน้นมาที่พื้นที่เลยเพราะว่าอยากจะมาดูว่าพื้นที่ทำอะไรไปถึงไหนอย่างไรมีปัญหาอุปสรรคอะไรเพื่อที่จะให้การทำงานเนี่ยเอาไปเขาเรียกว่าไปปรับ เพื่อที่จะให้มัน เกิดความรวดเร็วในการที่จะ ทำงานร่วมกันด้วยดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่ง ประเด็นที่ท่านนำได้เสนอเรื่องแรกก็คือเรื่องของศูนย์ดำรงธรรมก็ต้องขอขอบคุณพวกเรานะครับที่ได้ช่วยกันทำตามนโยบายของรัฐได้ดีดูแล้วมีเรื่องค้างค่อนข้างน้อยและมีผลงานที่โดดเด่นที่สามารถที่จะสนองตอบ ต่อการทำงานได้อย่างดียิ่งมีการนำเสนอผลงาน ที่เป็นรูปธรรมอันนี้ก็ต้องขอกล่าวขอบคุณพวกเรา แต่ก็อยากจะฝากไว้ครับเรื่องนี้เรื่องของการ ร้องเรียนหรือร้องทุกข์เนี่ยซึ่งเป็นปัญหาคาของชาวบ้านเนี่ย ก็อยากจะฝากพวกเราว่า หากทำไปแล้วเนี่ยมันมีปัญหาอุปสรรคใดๆขอให้ท่านได้เก็บรวบรวมข้อมูลตรงนี้อะไรที่มันทำแล้วมันเป็นปัญหามันอะไรที่มันเกิด เขาเรียกว่าเกิดการเรียนรู้เนี่ยนะครับขอให้มีการบันทึกมีการ ลง record กันเอาไว้เป็นทำเป็นฐานข้อมูลไว้นะครับแล้วก็สรุป อย่างที่ท่านทำเนี่ยอะไรที่ดีท่านสรุปเอาไว้อะไรที่ทำแล้วมันเป็นปัญหาที่จะต้องส่งต่อ ปัญหาที่จะทำแล้วมันแก้ไขไม่ได้ในระดับอำเภอเป็นเรื่องเชิงนโยบายหรือข้อกฎหมายอะไรเนี่ยท่านต้องวิเคราะห์ตนเอง นะวิเคราะห์สังเคราะห์ปัญหานั้นในระดับอำเภอแล้วก็เสนอแนะไป ว่าไอ้เรื่องนี้ แนวคิดเราจะต้องเป็นแบบนี้1 2 3เรื่องไม่มีที่ดินหรือเรื่องของการออกโฉนด เดี๋ยวออกโฉนดออกได้ จะทำยังไงจะออกให้มันได้ด้วยความรวดเร็วท่านเจ้าที่ดินก็ต้องช่วยกันเสนอแนะเอ๊ะปัญหามันไปติดขัดแต่ถ้าจะเอาไปตามคิวนี่โอ้ยาวเหยียด ต้องมีคิวมีอะไรทั้งหลายอะไรที่มันเป็นเรื่องเดือดร้อนอะไรพวกนี้เราต้องรีบเสนอแนะนั่นคือสรุปข้อปัญหารายงานจังหวัดอันนี้ท่านต้องเร่งรัดรีบทำในอันที่สองนั่นนะครับในเรื่องของการดำเนินการเรื่องร้องทุกข์อะไรเรื่องอะไรทั้งหลายเนี่ย เราต้องจัด priority มันคือจัดเรียงลำดับความสำคัญ อันนี้ต้องฝากพวกเรา และจัดลำดับเรียงความสำคัญของปัญหา ปัญหาในปัญหาเรื่อง ร้องกันทั่วๆไป หรือว่าไม่ได้รับความสะดวกสบาย อันนี้ก็ประเด็นหนึ่งหรือไอ้ที่อะไรที่มันไปกระทบต่อผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนโดยตรง ที่ถ้าไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาเนี่ยเราต้องจัดลำดับเรียงการแก้ไขลำดับของปัญหาแล้วก็รีบเร่งในการแก้ไขปัญหาไม่ใช่ว่าเราจะบางทีผมเข้าใจนะบางทีเจ้าหน้าที่พวกเราน้อยเราก็จะมาทำตาม ไอ้นายกมันมาร้องก่อนก็ไอ้กอไอ้ขอไอ้คอยงอเรียงกันไปตามเลขที่หนังสือบางทีเราต้องมาวิเคราะห์ดูว่าอะไรมันลำดับสำคัญของปัญหาสมควรที่ได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน อันนี้ต้องเร่งรัดต้องดูอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งนะ อีกอันก็คืออยากจะฝากไว้คือเรื่องมาตรการการรักษาความลับ บางทีบางเรื่อง มันมีผลกระทบต่อบุคคลที่สาม นะบุคคลที่สามหรือการกระทบต่อการร้องเรียนหรือการแจ้งข้อมูลข่าวสารอะไรทั้งหลายเนี่ยอย่าให้ศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยท่านในอำเภอและทีมงาน ต้องปกปิดความลับ การคุ้มครองพยาน หรือเอกสารใดๆทั้งสิ้นอะไรควรไม่ควร นะฮะอันนี้ต้องดูบางครั้ง ไอ้กอมันร้องไอ้ขอแล้วก็แจ้งให้ตรวจสอบแจ้งชื่อคนร้องไปด้วยอย่างเงี้ยไอ้คนร้องก็ถูกเตะตายเหมือนกัน นะมันถูกรบกวนถูกอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นการคุ้มครองการดูแล เรื่องของความลับหรือพยานบุคคล อะไรทั้งหลายเนี่ยต้องมีมาตรการตรงนี้เนี่ยฝากกันด้วยนะฮะ อีกประเด็นนึงคือในการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์เนี่ยต้องดำเนินด้วยความรัดกุม เอาตัวบทกฎหมายเอาเชิงวิชานิติศาสตร์วิชากฎหมายมาเป็นตัวตั้ง ประกอบกับวิชารัฐศาสตร์เป็นตัวตาม เพราะนั้นทั้งนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์มันต้องสามารถที่จะเดินไปด้วยกันได้ อะไรที่แก้ไขปัญหาให้รัดกุมให้ถูกต้องตรงประเด็น นะแล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำนะเพราะฉะนั้นตรงนี้อันนี้เรื่องสำคัญนะมันครบถ้วนไหม สอบบางทีเราไปสอบพยานแค่ปากสองปากแล้วก็มาสรุปไปเลย ไอ้บางทีสอบฝ่ายเดียว หรือบางทีไปสอบฝ่ายผู้ร้องฝ่ายผู้ถูกร้อง อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นมันต้องสอบทั้งสองฝ่ายหรือพยานแวดล้อมไอ้พวกนี้ตามประมวลกฎหมายวิธี อาญาหรือว่ากฎหมายลักษณะพยานทั้งหลายที่พวกเราเรียนรู้กันมาเนี่ยมันต้องเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ นะการสอบสวนนี่ก็กันเพราะฉะนั้นคนที่สามารถที่จะสั่งการนี่ยุติเรื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ฝากท่านนายอำเภอ คนที่จะ คนสุดท้ายคือท่านนายอำเภอ ผมอยากให้เรื่องนี้เบ็ดเสร็จสุดท้ายเนี่ยอย่าไปจบอยู่ที่ระดับปลัดอำเภอหรือเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบว่า พวกเราใครที่ทำงานก็ต้องเสนอมาจนถึงท่านนายอำเภอเรื่องนี้ถือว่า เอาเป็นว่าเขาเรียกคนสั่งการสุดท้ายขอให้เป็นท่านนายอำเภอ เพราะฉะนั้นท่านนายอำเภอต้องพิจารณาการกรองจนสุดท้ายก่อนจะถึงท่านนายอำเภอความรับผิดชอบต้องมีร่วมกันตั้งแต่ต้น นะ อีกประเด็นก็คือในเรื่องของนี้คือการทำงานในเชิงบูรณาการร่วมกัน อย่าถือว่าศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยเป็นหน้าที่ของเขาเรียกของนายอำเภอหรือของที่ทำการปกครองแต่เป็นหน้าที่ของทุกส่วนราชการ เป็นหน้าที่ของทุกส่วนราชการต่อไป ศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยตอนนี้อยู่ที่อำเภอต่อไปเนี่ยมันจะต้องลงไปถึงระดับ ท้องถิ่น ท้องถิ่นทุกวันนี้ได้ทำไหม ทำอยู่ไหมฮะท่านท้องถิ่นทำอยู่แล้วใช่ไหมไอ้เนี่ยผมอยากให้ทั้งท้องถิ่นเนี่ยซึ่งมีทั้งฝ่ายนิติกรถูกไหมครับฝ่ายกฎหมายของท้องถิ่นมีเจ้าหน้าที่มีเครื่องไม้เครื่องมือมีท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านมีนายกเป็นคนอยู่ในท้องถิ่นอยู่แล้ว ได้ร่วมกันทำงานตรงนี้ในระดับท้องถิ่น มันก็จะสามารถที่จะ เขาเรียกอะไรทุเลาปัญหาทั้งหลายได้ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านตามกฎหมายลักษณะปกครองท้องที่2457การประนอมข้อพิพาทอะไรทั้งหลายก็ยังเป็นบทบาทหน้าที่ของท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน เพราะการร้องเรียนอะไรทั้งหลายก็อยากจะให้มีสามารถที่มีการตรวจสอบ ประเด็นสุดท้ายที่อยากจะนั่นก็คือเรื่องของการจัดทำฐานข้อมูล การจัดทำฐานข้อมูลเอาไว้ นะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเรื่องทุกเรื่อง ไม่ว่าในระดับอบต.ก็ดีหรือระดับอำเภอก็ดีหรือระดับกำนันผู้ใหญ่บ้าน เนี่ยมันจะต้องมีการลงเล็กก่อนแล้วก็ให้ทางศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเนี่ยรวบรวมเป็นฐานข้อมูลไว้ ผลการทำงานในระดับอบต.แต่ละแห่งเป็นอย่างไรบ้างกำนันผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านไกลเกลี่ยกรณีข้อพิพาทในพื้นที่เป็นอย่างไรบ้างรวบรวมมาแล้วผลการทำงานของอำเภอนี้ไอ้นี่คือศูนย์ดำรงธรรมคือการดำรงความเป็นธรรม ในระดับ อำเภอทั้งหมด มิใช่คำว่าศูนย์ดำรงธรรมท่านจะเหมารวมอยู่แค่ตรงสูตรตรงนี้ไว้เราวันนี้เราช่วยเหลือใครได้บ้าง ตรงนี้ต้องเป็นผลงานเป็นตัวบวกของท่าน นะเป็นตัวบวกของท่านก็จะทำให้ท่านเนี่ย สามารถที่จะแก้ไขปัญหาดูแลตรงนี้ได้อันนี้ก็อยากจะกับนี้ตรงนี้นะครับนะฮะก็เป็นเรื่องของศูนย์ดำรงธรรม นะฮะ